ยิ้มหวานตาโตขนาดนี้นะคะ จะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเจ้าคันนี้ Nissan March นะคะ ปี 20 บอกเลยนะคะ ใครที่กำลังหารถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ อยากแนะนำเจ้าคันนี้ค่ะ Nissan March เครื่อง 1.2 ปี 2020 มาในราคาสุดพิเศษค่ะ 329,000 บาทนะคะ กับไมล์เพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยนะคะ ประหยัดไปป้ายแดงนะคะ หลายแสนเลยนะ แล้วแต่ว่าเราได้คันนี้นะคะรถปีใหม่ไมล์น้อยเนาะบอกเลยนะคะ สีแดงที่ลูกค้าเห็นสีนี้นะคะ สีแดงสีเดิมทั้งคันไม่มีการทำสีเก็บงานใด ๆ นะ มาดูในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ดวงใหญ่กลมโตขนาดนี้นะคะ เรียกได้ว่าขับบนท้องถนนนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่าคันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวเขาให้มาที่ด้านแก้มข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วน กระจกมองข้างเนาะสีเดียวกับสีตัวรถเลยนะคะ สีเดียวสีเดิมเลยนะคันนี้นะคะ มีตัดกับสีดำมาด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มลูกเล่นเนาะมาดูในส่วนของกันสาดด้านบนกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็เดิมๆของเขาเลยนะคะของโรงงานของศูนย์เลยนะคะ ขอบยางเรียกได้ว่ารถปี 20 นะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีและที่สำคัญของเราเองนะคะ เราจอดไว้ในร่มตลอดนะคะ เรื่องสีซีดหรือว่ารถไม่พร้อมใช้งานนี่หายกังวลหายห่วงไปได้เลยค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า คันนี้นะคะ ให้ไฟใหญ่ไฟเดิมมานะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่คิดว่ารถมารถ 5 ประตูคันนี้นะคะ มันจะเล็กนะคะ บอกเลยได้ไปไม่ผิดหวังรถกว้างมากๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ รถปีใหม่ไออยากจะแนะนำลูกค้านิดนึงนะคะ ของเรานะคะน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดแน่นอนการันตีสภาพให้เลยขนาดนี้นะคะ ไม่มีที่ไหนให้แน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังดีกว่า อันนี้เขาก็จะเป็นยางพลาสติกนะคะ เรียกว่า ให้มาทำมาอย่างดีนะคะ ที่ด้านล่างก็มีพรมด้วยเนาะเดี๋ยวไอพาไปดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นประมาณไหน เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะรถ Nissan March นะคะ ปี 2020 ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ จัดได้เต็มจัดได้เกินราคาตัวรถลูกค้ารายได้หมื่นต้นนะคะ ออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน ไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะคะ เนื่องจากคันนี้ผ่อนสบายๆนะคะ อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ บอกเลยรถสวยไมล์น้อยขนาดนี้นะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือว่าเดินทางไกลๆนะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์เนาะเพราะว่าเขาเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ ก็อยากแนะนำไว้เนาะเป็นอีกหนึ่งคันในโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ ที่อยากแนะนำเพราะเป็นรถที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของตัวเบาะนะคะเบาะของเขานะคันนี้จะให้เป็นเบาะผ้ามาเลยนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ และที่สำคัญเนาะรถ 5 ประตูนะคะ แต่ไม่เล็กเนาะในส่วนของด้านหลังเขาก็พับเบาะลงมาได้นะคะ จุของได้เยอะแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์มือใหม่นะคะ หารถไว้ใช้งานแต่ว่าคันนี้เรียกได้ว่าจุของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ฝากไว้อีกทีค่ะเบอร์ 0832222203 นะคะ สนใจรถในโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าโชว์รูมของเรามีรถให้เลือกมากกว่า 500 คัน แน่นอนว่าเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ